สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปชมการทำยากันยุงจากมะกรูดและตะไคร้ ก็ต้องยอมรับว่าปัญหาเรื่องยุงนี่เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน เวลาเราทำงานอยู่ข้างนอกบ้านนี่ก็จะเจอปัญหายุงมาก่อความรำคาญแล้วก็อาจจะนำพิษภัยมาสู่เราด้วย ดังนั้นการที่เราอ่านหรือศึกษาเรียนรู้แล้วว่ามันอาจจะมีวิธีการทำยากันยุงจากพืชจากสมุนไพรต่างๆที่เรามีในบ้านนี่มันก็จะสามารถลดการที่เราต้องไปซื้อสเปรย์ยากันยุงเป็นกระป๋องกระป๋องมา ถ้ามันทำได้ดีมันก็คงจะดีขึ้นมากสำหรับการช่วยประหยัด ทีนี้ผมก็ดูแล้วที่บ้านก็พอมีมะกรูดอยู่ ตะไคร้มีตะไคร้บ้านอยู่ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ยังพอมี เลยไปเก็บมะกรูดมาสิบลูกครับ แล้วก็มาหั่นเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเปลือกเป็นผิวออกมา แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ รวมแล้วสิบลูกนี้ผมได้เปลือกหรือผิวมะกรูดมา น้ำหนักสองร้อยกรัม ก็ใช้เครื่องชั่งเล็กๆนี่นะครับ ค่อยๆหั่นไปทยอยชั่งรวมๆไป ใส่ขวดโหลเท่าที่พอจะหาได้ ใส่แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไป หกร้อย ซีซี อันนี้คิดเป็นอัตราส่วนก็ประมาณ หนึ่งต่อสาม ต่อไปก็ตะไคร้บ้านที่มีอยู่แล้วครับ เอามาทุบแล้วก็หั่น รวมแล้วได้น้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ใบตะไคร้ก็เสียดาย ก็เอามาหั่นผสมลงไปด้วย ได้ตะไคร้ที่หั่นแล้วประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ก็มาผสมกับแอลกอฮอล์อีก สามร้อย ซีซี อันนี้ก็อัตราส่วนก็ประมาณ หนึ่งต่อสาม เช่นเดิมนะครับ แต่คราวนี้ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ก็ใช้ไปครับ เจ็ดสิบห้า ก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมที่สำคัญมา สอง ขวด ขวดแรกก็คือผิวมะกรูดที่ผสมกับแอลกอฮอล์ ขวดที่สองก็คือตะไคร้บ้านกับแอลกอฮอล์ ผิวมะกรูดนี้ทำเสร็จก่อนไปหนึ่งวันนะครับ ก็เริ่มเหลืองๆซีดๆไปบ้างแล้ว เราก็ดองส่วนผสมของเราไว้ ห้า วัน ต่อไปนำสารส้มมาบดครับ สารส้มนี้ในอดีตนานมาแล้ว สมัยที่ทำถุงกระดาษพับถุงก็จะมีการผสมสารส้มนี่ลงไปในแป้งเปียกนะครับ เพื่อช่วยกันบูด ก็เลยคิดว่าน่าจะมาช่วยกันยากันยุงที่เราจะทำนี้ให้มันไม่บูดง่าย ก็เลยลองดูนะครับ เมื่อเราน้ำที่ผสมสองอย่างไว้มาเทรวมกันแล้ว ก็จะมาใส่การบูรลงไป การบูรนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการทำให้กลิ่นดีขึ้น แล้วก็การบูรนี่มีส่วนในการที่จะช่วยไล่แมลง แต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการบูรนี่มันจะละลายได้แค่ไหนยังไม่ทราบนะครับ เมื่อผสมเสร็จแล้วก็ได้ตั้งทิ้งไว้อีกหนึ่งคืน ต่อจากนั้นนำมาใส่ขวดสเปรย์ ทดลองฉีด นอกจากทาแขนขาต่างๆ แล้วก็ล่อให้ยุงมาตอมมากัด เดี๋ยวเล่าผลให้ฟังครับ จากการที่ทาแขนขาเพื่อกันยุงแล้วก็พ่นบริเวณพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งให้ผู้ที่สนใจเสี่ยงไปทดลองใช้ด้วย ก็สรุปผลได้ดังนี้ครับ ยุงที่บ้านผมนี่มันเป็นยุงป่าหรือยังไงไม่ทราบ มันไม่กลัวเกรงเลยครับ แต่ในบางบ้านที่เขาไปทดลองใช้ก็พอจะกันได้บ้างในเรื่องของยุง แต่ปรากฏว่าน้ำยาตัวนี้ช่วยกันแมลงในจำพวกมดดำมดตัวเล็กๆอะไรนี่ถ้าเราฉีดตามพื้นที่ตามโต๊ะ หรือตามผนังที่มีมดไต่นี่ก็พอจะกันไม่ให้มันมายุ่งได้ในระยะหนึ่งเลย เมื่อเห็นผลดังนี้ผมก็เลยเอาน้ำยาที่ทำไว้นี้ไปพ่นตามต้นมะเขือแล้วก็พืชที่มีเพลี้ยมาลงด้วยนะครับ เพลี้ยแป้งซึ่งมดดำพามา อันนี้ก็น่าจะช่วยได้บ้างในเรื่องของการป้องกันศัตรูพืชพวกเพลี้ยอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลจากการทดลองทำยากันยุงจากมะกรูดและตะไคร้ จากการที่ได้อ่านได้ค้นคว้าศึกษามา ถ้าหากทำแล้วมันดีก็ดีนะครับ ผลผลิตก็มีอยู่ในบ้านแล้ว แต่ทีนี้ผลอาจจะแตกต่างจากหลายๆท่านที่ทำอย่างไรก็อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปพิจารณากันดู ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับ หากท่านใดมีความคิดเห็นเป็นอย่างอื่นก็แนะนำกันมาได้นะลองทำดูก็ได้นะ ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ